อันนี้ก็มาเจออีกรถอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น isuzu 195 แรงนะครับ ลำตัวยาว 7 เมตรนะครับ สวยนะฮะดูข้างหน้าฮะ ดูได้นะฮะล้อ6น็อตนะฮะ6น็อตหัวทำสีใหม่แล้วนะครับ มีคิ้วหัวให้ด้วย ดูคัสซีก่อนฟึบ คัสซีก็สวยอยู่นะครับเป็นเหมือนดามบนดามล่างไว้นะครับคัสซี เครื่องฮะ น้ำมันเครื่องเยิ้มๆเกียร์เยิ้มๆหน่อยนะ นี่ถังน้ำมันนะฮะ ถังน้ำมันเล็ก ดูล้อหลัง ล้อหลังก็6น็อตยางใหญ่เลยนะครับ ไหนดูยางหน่อยสิ ยาง9นะฮะ9-20นะครับ นะฮะ ตัวนี้ราคาไม่แรงด้วยนะครับ195แรงยาว7เมตร ดูไฟนะฮะไฟ ตัวโครงเป็นโครงเหล็กนะฮะ ดูกระบะท้ายหน่อย กระบะท้ายปูเหล็กนะครับ แน่นๆสวยๆเปิดสองข้างนะครับ เอาไปทำรถขนวัวนี่ก็แจ่มเลยนะครับตอนนี้ นี่ฮะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ดูบันไดขึ้นฮะขาดอยู่นะ ตัวนี้ ประตูเปิดฮะ นิ่ม กระจกหมุนนะฮะหมุน ดูไม้หน่อย ไม้641,023นะฮะ ข้างในเบาะสวยฮะเบาะไม่มีขาด หลังคา แต่เครื่องไม่กล้าสตาร์ทนะฮะไม่ได้ขอเขาไว้พอดีแวะมาเห็นก็เลยถ่ายลงให้ดูนะครับ รถอยู่แถว ฉะเชิงเทรานะฮะ เลยแยกที่จะไปสระแก้วนะครับรถคันนี้ รถคันนี้เห็นเขาตั้งราคาไว้400,000นะครับ400,000นิดๆเห็นเขาบอกงั้นนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรลงไว้ใต้คลิปนะครับ สวยอยู่ครับ แต่ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าเจอรถที่สวยเดี๋ยวถ่ายแวะถ่ายให้ดูนะครับขอบคุณครับ